สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้ววันนี้พี่เพิ่มค่ะนี่ คู่หูคู่หา พี่เพิ่มเพิ่นคือหุ่นดีกว่านะโมตัวนี้
มากมากขอบคุณค่ะคุณแม่ไม่ต้องเรียกหลวงคุณเด้อคุณแม่ เรียกหนู ยอมเฉยๆก็ได้คุณแม่จ๋า
หูกันบ่จำกันได้บ่ จำน้องได้บ่
ตัวไหนเป็นน้องเป็นพี่
ตัวนี้เป็นพี่นี่ แม่น
อะไรที่เพิ่มบ่ เยี่ยมจำกันได้แล้ว
จำได้บ่จำได้บ่ว่าซั่น
ผมไม่ยัง ว่าจะ
เป็นยังไงน้องนโม
ครับ
ยันแต่พี่เพิ่มเด้อสิจำน้องบ่ได้นี่
เดี๋ยวนี้ใครใหญ่กว่าใครวะ
เด้อ
น้องใหญ่กว่าพี่เลย
ย่างไปเรียนน้ำอยู่
คนละหุ่นคนละหุ่น
อยากไปหาเด้อ
จ้าจ้า
ไม่ไปเล่นน้ำแม่ของ
เออไปอยู่เพราะว่ามือนี้สองมือนี้บ่ได้อันนี้
ถามยุ่งเหมือนว่าคนมาแล้วก็ถามว่าที่เขียนเนาะ
มันเอาให้ไป
เอา
ร่วมยี่ว่าวัชระ
แม่นครับมื้อนั้นตัวมาบอกให้เขาไปผุ่นเพชรบูรณ์ให้เขา
จ้าเมื่อนั้นขึ้นเฮือนกับเอิญอยู่แต่ว่าเพิ่นมีธุระเนาะค่ะ แต่มาก่อนกันค่ะแต่เพิ่มค่ะคุณแม่อุ้ยนะแม่
แต่ก่อนหน่อยไม่ใช่เพิ่ม
เพิ่น
ไม่ใช่เพิ่มเลย
บ่ อันนี้พุ่งหลายของเฮามันพุ่งหลายของตัวหุ่นดีเนาะคนละหุ่น
น้องนโมใครเป็นน้องใครเป็นพี่วะ
น้องนโมเป็นน้อง เป็นน้องเพิ่มเป็นพี่ค่ะ
เทียบกันแล้วเทียบกันแล้ว
รักกันรักกันอะไรรักพี่รักพี่เด้อนั่น
นี่จะเอาไว้เขาไม่เอาไว้ไม่
น้องนโมอ้วนมากๆคนละไซส์คนละพัน
เอา คนนี้ เอา
อ้าวอ้าวอ้าว
หมดเลยคุณแม่ คนละ นะคะคนละไซส์
เดี๋ยว
ควรใจ
มันเจอใจหาย
เอาบอไอ้อาทิตย์วันเนาะงานสุรินทร์เอาวันโม
มันมีในถุงมีหยังกินบุนั่น
ไม่หยอกยัง
แม่ในถุงไผ่มีแนวกินติล่ะ
ไอ้เอา
เอาขึ้นเวทีชั่งน้ำหนักเลย
เพิ่นกิน
เย็น
หมดแล้วถุงผ้าหมดหมดแล้วกินแล้ว
เอถุงไผ่ถือกินกันแล้ว
เดี๋ยวหามาแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องนี้ตื่นแล้ว เออฮักกันฮักกัน ยังบ่ทันชินจำพี่เด้อนี่พี่เอ้นี่
เออจำ
ตั้งแต่ปุ่นเนาะตั้งแต่เป็นรถพ่วงเนาะ
รถในตัวนี้
กำลังพ่อกัน
โอ้ยจริงไปยัง
กำลังพ่อพี่เพิ่ม
ว่าใช่เพิ่มยังได้นี่
สะดวกเอามาพักถึงจะได้ก็ได้แค่
แต่เขาช่วงล่างเขาหุ่นดีเนาะขาเขายาว
คนละพ่อละแม่และแม่ยมลูกพ่
รถไปครับไปเอา
อดอยอ้วน
ไปถึงไป
ทวนสมบูรณ์
ผมจะให้แรงไม่ตีร่างกายพี่จอมขึ้น
เอา นี่
ตะมุตะมิกันทุกเชือกใช่ไหมคุณแม่ติ๋วจ๋า
ก่อน เรียกว่าขึ้นเครื่องบิน
แมนนะคะคนละพ่อคนละแม่
โทษแอคชั่นเบิ้งถุงว่าเบิ้งถุงว่าเบิ้งใช้เพิ่ม่
นะคะ นี
เดี๋ยวช่วงหน้ากันนี่
อวดพี่อวดพี่แล้วอวดพี่แล้ว
พี่เพิ่มห่วงกินอยู่
กระด้านกินไอ้น้องกระด้านกินโอพี่กระด้านกิน
เพิ่มจะเป็นแนวผมสูงในอนาคต น้องเป็นไง
พอพันเขา
อุ้ยลาหน่อยหนู
พอเขาหุ่นยาวแม่เขาก็ขายาวเด้พี่เพิ่ม
นั่ง ลุกเลย
หนูลุกขึ้น
ปล่อยมันได้ตัวเพิ่นให้ไปตัดไปเกี่ยว
นี่ล่ะ
จำ
เออจำหูจักพี่หูจักพี่ไง
หนู เมื่อนี้นะ ทำคน ใจเต็ม100%
ต้มลอยแบบไหน
มันเป็นเปลี่ยนที่มา
เอาที่เรารอแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับเร็ว
มีความตัวจริง
โอ้เจ๋งเลย
ดีนะแม่จ๋าช้างได้ขี่หลายๆเชือกหลายๆคนแบบนี้จะดีมากๆเนาะ
อย่างนี้ จอยลุงว่าเอาหลักกดหลัก
เวลาไปใส่เวลามีธุระมีอย่างจะได้ให้เพิ่นช่วยดูแลให้
ล็อกไว้เลย เวลาแก่นี่ยึดเลย มีเกียรติหาตัวเดียวเลย มีบ่มี ไม่จะเอาไปหา คนหลักที่หนึ่งเลยว่ามาเขาก็ล็อกเลยก็
โอ้วันนี้อ้อมหาพี่โน่หาพี่หาน้องน้องมู่หลายเสือก
แต่ว่ามันเด่นง่าย
ฮะ
เลย
มันเองก็สร้างว่าช่วงลุงมันเฮ็ดให้มันอันนี้มันลิ่ง
บ่กับบ่คันเจ้ามาบ่เจ้ามาเจ้าใส่ล็อกคอใส่ปอกแล้วค่อยจูงไปแม่นอยู่
บอกไปก็ใจทุกมือเลย
บ่เจ้าไปใส่อยู่แตะพุ่นเนาะ
อุ้ยหนู
แก่หลักแล้ว
หวานใจ ออกมาลูกออกมามีสนาตาไม่กลัวช้างใช่ไหมแม่หลาน
ใส่กล่อง ใส่กล่อง
น้องโมไหม
ช้างเนี่ย
ใส่กล่องแค่ตาโตขึ้นเนี่ยใส่บ่ท่านได้ขันหน่อยสะบัดหน่อย
เอ้
นะคะ
ที่ด้านที่
กำลังฝึกขี่ตีนี่
นี่เลย
ที่จะมือล่ะ
ยจับ
ขี่ได้ 3 มือแล้วค่ะ
โยม
เออ
ว่าสิฝึกขี่อันให้เพิ่นมาซอยแล้วก็เวลานั้นก็สิมาเล่นมาหัวผู้เดียวได้จัง
อะไรอะไร
เออ
ซี่นะให้เพิ่นซอยก่อนเพราะว่าพื้นที่
แม่น
ที่ไปห้องว่า
นี้เขาบ่ทันได้ค่อยย่างบ่ค่อยได้ชิน
มีมู
อืม
จังซี่นะ
ที่ที่แดดแน่เลยครับ
เออเออแง่น้องแง่น้อง
เอาไปเลยไปเลยเอาของนี้
เป็นไรลูกเป็นไร ป้าทำเลยลูกป้า
ไปมือนาพ่อกันไหมเดี๋ยวที่อะไร
เดี๋ยวจะมืด
ไปก่อนเลย
ไปก่อนเด้อพี่โมไอ้
เรียนน้ำ
คร
น้องนะโมั
บ
พี่เพิ่มไปก่อนนะ
ครับผม ครับเด้อขับไปหล่อแล้วเสียง
ครับพี่เอ้ยคนละสีพี่
เสียงแล้ว
เดี๋ยวมือ
เอ้ย
โอ้
สีระแวง
เก่งเลย
ว่าเสียงมันจะไหน
โอ้
เสียงหนังกันนี่
เพิ่งกินหญ้ากินของมา
บอ
เสียงหนังบ่
เห็นเพื่อนกินของเลย
เป็นอะไร
ของเก่า
ไข่กุ๊กเฮ้ยเฮ้ย
กิน กินเนาะ
เฮ้ย
เมื่อกี้นี้ก็โยนให้ไม่กินเลยแม่
ของเฮาบ่ค่อยกินดอก พ่อหมู่นี่บ่ท่ากินดอกนะโม
โอ้ตัวคำแต่ว่ามีที่ข้อเลย
ทำแล้ว
เมื่อกี้นี้ไม่กินก็เอาคอมาอยู่กับพี่ละโมเท่านั้นแหละ
แต่มันมืดบ่แม่นหยังดอกยันมันคือ
ผมมีเสียงแต่ลูกกินหรอก
เพิ่มว่าอาศัยว่า
เดี๋ยวมันนาน
ยัง
เดี๋ยวมันกินแล้วมันรอเสียงหรอ
เลาะหนังยังพอได้กิน
พอได้อิ่มติ
พอได้กิน
เขาก็
กลับเพื่อนไปกันโอ้ยขึ้นท้องแล้ว
บ่อะไรที่กัน งานทำอยู่เลย
ป้าลูกป้าบายบายน้องละโม
คือพอฟันเบิ่งว่างไง จอย
มือหลังมาเที่ยว
ครับ
บ่ว่างง่ายถึงจะได้งานทำอยู่
ไหม
เนาะอันนี้แหละ
งานมาถึงก็ได้กู้มากันเลย
น้องหัวใจบอกอันนี้แหละ ยังให้แม่เขา
นี่
ครับผมเด้อครับเพิ่มครับ
กันค่ะ
ครับเบิ่งพี่เพิ่มครับแล้วรอ
ครับคุณ
โอ้ครับ
ตา
ครับผม
ง่าจาง ตาง่าจางเนี่ย
ค่ะครับ
ครับครับไป
โอ้ย
โอ้
เอา
แล้วสูงโอ้
สูงจังได้น้องคนหนึงก็กินอยู่
ไม่กินไม่เสียงหรอกถ้าไม่กิน
มันก็กิน ห่วงกินนี่แล้ว
กำลังแซ่บ
เพราะว่าห่วงกิน
ไม่เป็นไรนะมันน่ามีเสียง
กินหยาที่
นี่
เรื่องงูแซ่บ
นะเขาว่านี่เขายังมีเสียงไหนเนาะ
ไปลูกไป
ง่าจางดีว่ะ
ป้าลูกป้าทำแหละ
เสียงมาแล้วเสียงเสียงนี่
บาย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 พี่
กินอยู่เออ
บายบายน้องนโม
ครับ
พาเพื่อนเดิน
เออนี่
หาพี่โมบ่อยๆนะคะจะได้
เอา
เสียงมาเสียงครับ
หายกลัวได้เจอพี่ๆ
ครับเร็วครับรอ
จ้าคุณแม่มีโอกาสก็จะเดินเล่นหาพี่ๆบ่อยๆคุณแม่
นี่นอนควายพนักงานมันควายก็ต้องล้าง
ก็จะได้ชินเนาะค่ะจะได้ชินจะไปงาน
ไม่ต้องล้างไม่ต้อง
วันเกิดหรือว่างานมีอย่างที่
มาเลย
หางก็งามเนาะหางงามดี
เราเชิญมาเที่ยวงานน้ำเพิ่นได้
ห้ามออกดีมาลูกสิมา
หางบ่ทันได้ตัดจักเที่ยตินี่
ห้าเสียออกบานมาดิ
บ่ฮู้คือกันบ่เคยมีสั่งงานเนาะ
ของเก่ามันจางแล้ว
ถามที่จอยนั่นก็มีเลยมีสั่งงาน
ง่าจางแล้ว บ่ของข่อยมันหนีกว่าของเจ้าของเจ้ามันจางแห้ง
เอาบ่เคยมีสั่งงานกำลังมีนี่เนาะ
แต่พอเขาออกบอกขึ้นไม่มอนเลย
เอ
ไปทำเรา
ทำไปไหนเนาะเป็นมันเราเบิ่งมันออก
ให้มันถุงเนาะเพิ่นนั่น
เขาเจ้าดำดี
เที่ยว
สร้างถูดี
จ้าคุณแม่
ไปหามถูทางนี้ก็ดำดี
ไปแล้วพี่เพิ่มกลับแล้ว
ของเขาเหมือนกัน มันอ้วนมา
เจ้าตัวมันเคยมีท้องหลายท้องนะเนาะ
แต่ว่าเขาว่ามันล่อง
นี่แหม่เมโม่เฮานี่แหม่แต่ว่าเบิ่งเฮาบ่เคยมีช้างท้องบ่ฮู้ยังว่าคนบ่เคยมี จัก
แต่ว่า
มันหัง
มันสวง
เฮาเบิ่งบ่ออกนี่แหม่แต่ไปเบิ่งมันเฮาบ่เคยมีช้างท้อง
ออกบ่
นมมันก็
นี่ขึ้นอยู่ลงลงอีก
ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงนี่
ทางพยายามบ่พยายามเบิ่งไปเรื่อยนะโยม
ถ้าคุณก็ รอแต่มือออกคือกันแหละกันว่าออกกันว่าโค้งนะ
เนี่ย
ตาตัวเคยมีหลายเสือกแล้วเนาะ ไปแล้วพี่เพิ่มไปแล้วค่ะนี่ ส่วนคนไม่ดื้อเด้นี่ คนไม่ดื้อไม่ได้ออกเที่ยวนะคะ วันนี้พี่เพิ่มมาเล่นที่บ้าน เอาอาบน้ำเลยครับพ่อ ลาฮ้อนลาฮ้อน พอได้กินข้าว พี่เพิ่มมาคำโพดบะสัน วันหลังก่อนวันหลังก่อนครับ เดี๋ยวพี่เพิ่มจะแวะมาเล่นอีกค่ะ